สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอนุบาลสามอีกแล้วนะคะ เรามาติดตามกันนะคะว่าคุณครูปิ่น คุณครูตอง คุณครูแนนมีอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ
ค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้เราจะเรียนรู้จากตัวเลขกันนะคะ ทั้งเลขไทยเลขอาราบิกและตัวหนังสือค่ะไปฟังกันเลยค่ะว่าสะกดว่าอย่างไรบ้าง หก หออกกหก เจ็ด จอเอดอเจ็ด แปด ปอแอดอแปด เก้า กอเอาเกาไม่โทเก้า สิบ สออิบอสิบ
ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทันกันไหมเอ่ย บางคนทันแต่บางคนยังไม่ทันใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันอีกรอบนึงนะคะไปกันเลย
หก หออกกหก เจ็ด จอเอดอเจ็ด แปด ปอแอดอแปด เก้า กอเอาเกาไม่โทเก้า สิบ สออิบอสิบ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆจำตัวเลขกันได้หรือเปล่าเอ่ยเด็กๆคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย